ตอนนี้เราจะมาปลด skill หูทองกันจ้ะพี่แจ็คและคุณผู้ชมจ๋าเพราะว่าแขกรับเชิญวันนี้เป็นคู่ขวัญสายลูกทุ่ง
จ้ะ
พี่ศรสินชัยกับพี่ดอกอ้อทุ่งทองจาก Grammy Gold คืออย่างนี้คุณผู้ชม คุณผู้ชมหลายคนคงจะจำได้ พี่แจ็คจำได้เนาะสิบปีที่แล้วนะเขาเป็นผัวเก่าเมียเก่ากันนะ
ค่ะ เออๆ เออ แต่ฟังอย่างงี้อย่าเพิ่งตกใจนะ
เออ เพราะว่าห้ามตกใจคุณผู้ชมเขาร้องเพลงแก้กันเฉยๆเออพี่ศรคือผัวเก่าคนนี้ใช่ไหมส่วนพี่ดอกอ้อก็มาเลยจ้ะเมียเก่าคนนี้นี่
<laughs> จำได้เออ เออ ดังมาก
ดังมากแต่ว่าล่าสุดเขากลับมาสร้างตำนานผัวเมียอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เออ เออ ๆ
กับเพลงใหม่ของเขาป่นถ้วยเก่า ถ้าพร้อมแล้วไปฟังพร้อมกันพี่ศรสินชัยและพี่ดอกอ้อทุ่งทองค่ะ
ทองอยู่คอสองบาทแหวนอยู่มือสองวงย้อนว่าลงอายกะถอดให้เขาไป เบิดน้ำเขาเป็นแสนแขนกะบ่ได้ บายหูคักแล้วหัวใจ ว่าไผหักอายอีหลี
ปานกับว่าชาตินี้ชีวิตน้องดับแล้ว ใจปานแก้วแตกมุนบ่ยัง มองดี แข็งใจสามตายไว้ เหตุผลเดียวที่มี ย้อนแม่ยิ่งผู้นี้ ยังบูชาหา
ป่นถ้วยเก่าคุยกินกับข้าวยังแซ่บเจ็บใจ น้องลาสิว่าจังได้ถ้าใจบักอายสิขอโอกาสเจ้า
บ่ย่านปนบูดบ่สิแซบสินัวบ่นอปนถ้วยเก่า บ่แม่นทำท่ามาเว้าหลอกกินซ้ำอยากแล้วหนี้จากบ่อาย
ฟ้ามืดลงแล้วไป ลืมได้บ่มือเก่า พาอายเอาหาเขาไปเบิ่งฟ้า ใหม่
ฟ้ายังแจ้งคือเก่าบ่มีแนวยับยัยผู้ลังคนคือได้ หรืออายคุณแผนเพิ่นเหงา
อายอยากจำป่นถ้วยเก่าเฮ็ดให้อายกินได้บ่
ขันอยากจำป่นถ้วยเก่าไปเศร้าจอบลอยให้ได้สา ก่อน
อายอยากจำป่นถ้วยเก่า
ให้เศร้าเจ้าสู่สา ก่อน
เย้
เย้ขอเชิญพี่ๆทั้งสองท่านค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ะ
สวัส
ะ
และ
ดีคร
ผัวัเมียก็กลับมาเจอกันอีกครั้ง
บสวัสดีครับ
ผัวเก่า
หนึ่ง
ครับผม
เมียเก่าในตำนาน
ค่ะ
แซวนะพี่ๆนะแซวก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องเพลงขออนุญาตถามพี่ดอกอ้อถึงเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชาที่บอกพี่ดอกอ้อมีโอกาสได้ไปร้องเพลงส่งกำลังใจใช่ไหมคะแล้วก็ช่วยมอบของเป็นกำลังใจให้ชาวบ้านด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
ดีใจที่ได้ไปมอบความสุข แล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องนะคะ วันนั้นที่ไปค่ะ
ค่ะอ่าบรรยากาศ
บรรยากาศ
ค่ะ เห็นเขามีความสุขมีรอยยิ้มเราแล้วก็แบบหัวใจฟูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปมอบสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่มากด้วยน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้นี่มีภาพเนาะบรรยากาศเนาะพี่เนาะ
ืม
ค่ะ ไปมอบเสียงเพลงค่ะ
ค่ะ น่ารักมาก
ค่ะ เออหลายๆคนก็จะมีกำลังใจขึ้นมาในการต่อสู้กับช่วงนี้เนาะพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมนะคะอ่ะทีนี้พูดถึงเพลงนี้กันบ้างนะคะเพลงป่นถ้วยเก่าเหมือนกับเป็นการได้กลับมาเจอกันจริงๆ
ครับผม
ใช่ไหมคะพี่ๆคือเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมิวสิกวิดีโอก็เล่นเองด้วยออกมาแล้วด้วยหนูขออนุญาตให้พี่ศรช่วยฝากเพลงนี้หน่อยได้ไหมคะ
ใช่ครับ ครับผมยังไงก็พี่ศรก็ขอฝากงานเพลงป่นถ้วยเก่านะครับเป็นซิงเกิลการกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับงานเพลงคู่ศรสินชัย
จ้ะ
ค่ะ
น้องดอกอ้อทุ่งทองนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้พี่น้องสามารถเข้าไปฟังได้แล้วที่
ค่ะ
อ่า
ช่องทาง Youtube นะคะ
อ่
ครับผม
Grammy Gold Official นะ
า
ใช่ครับผม
คะ
ค่ะ
ไปดูว่าเราแสดง The Series
เล่น เอ็ม วีเองด้วยนะ
อ่า เป็นอนอัวผัวเมียเป็นยังไงบ้างนะคะ
เออ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่
ได้กลับมาเป็นบ
ค่ะ
า
รรยากาศที่แบบทุกคนรอคอยอ่ะใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วกระแสเป็นยังไงบ้าง
จริง
โหตอบรับดีมากเลยค่ะพี่แจ๊ค
พี่
อ่า
ครับผมก็คือสำหรับงานเพลงนี้นะครับขอบคุณพี่น้องทางฝั่งเราด้วย
ค่ะ
ๆจ้า
ค่ะ
ติดเทรนติดชาร์ตขึ้นอันดับที่เจ็ดที่แปดเลยนะ
โอ้เหรอ
ค่ะ
ครับแล้วเมืองไทยเราก็ถึงสิบห้ามาแรง
ค่ะ
โอ
ครับผมขอบคุณ
ค่ะ
้
มากๆครับ
โหดีมากๆเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังเข้าไปให้กำลังใจไปฟังเพลงไปดูมิวสิกวิดีโอกันได้อยู่เรื่อยๆเลยนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ๆทั้งสองมากๆพี่ดอกอ้อทุ่งทองและพี่ศรสินชัย
ค่ะ
ขอบคุณมากคร
ค่ะขอบคุณนะค
ขอบคุณค่
ับ
ะ
ะ